ชุดไทยเจ้าสาวมาแรง 3 แบบมีอะไรบ้างมาดูกัน ชุดแรกชุดไทยจักรพรรดิสวยงามอย่างไทย มีประดับหน้านางแล้วก็ชุดสวยตามแบบจักรพรรดิเหมือนสมัยโบราณ ชุดไทยศิวาลัย เป็นชุดในฝันของเจ้าสาวหลายๆคน มีการปักดิ้นทองทั้งตัวแสดงถึงยศถาบรรดาศักดิ์ในสมัยก่อน มีความเรียบร้อยแล้วก็มีความหรูหรา สวยงาม ชุดไทยประยุกต์ เป็นชุดที่มีการปรับชุดไทยออกมาให้โมเดิร์นมากขึ้น มีทั้งแบบที่ใช้ชีฟอง และมีแบบที่ทำเป็นลวดลายผ้าต่างๆที่มีความแปลก และทันสมัยเหมาะกับสาวๆที่ต้องการความสวยงาม แบบคนรุ่นใหม่แต่ยังไม่ทิ้งความเป็นไทยสำหรับงานพิธี นอกจากนี้ก็ยังมีชุดไทยแบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบไทยบรมพิมาน หรือว่าแบบจักรีหรือแบบดุสิต ถ้าเพื่อนๆเลือกชุดไทยได้แล้วแล้วก็อย่าลืมจัดงานธีมไทยให้เข้ากับชุดไทยที่เรือนไทยรามคำแหง สอบถามเข้ามาได้เลย ทุกวันเราพร้อมให้บริการค่ะ